เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยได้เกิดเหตุการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ทำได้แค่เพียงฝากรอยแผลเป็นไว้ที่หูข้างขวาของทรัมป์เท่านั้นนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทรัมป์รอดชีวิตจากการถูกสังหารครั้งนี้ได้อย่างไร เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนียนะครับ โดยที่ทรัมป์เนี่ยกำลังปราศรัยอยู่ที่บริเวณเวทีนะครับ และมีบอดี้การ์ดเนี่ยอารักขาอยู่จากข้างบนตึกแถวนั้น ส่วนมือปืนเนี่ยอยู่บนหลังคาของตึกที่ห่างออกไปแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเองนะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ตรงนั้นเนี่ยมันโล่งมาก ทุกอย่างอาจดูเป็นใจสำหรับมือปืนมาก แต่ว่ามีปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่เขาคาดไม่ถึง และมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทรัมป์รอดไปได้ นั่นก็คือ ดวงครับ
Something that said, take a look at what happened.
ตอนที่ทรัมป์พูดปราศรัยเนี่ยเขาหันหัวไปทางขวาพอดี และเป็นจังหวะที่มือปืนเนี่ยได้ทำการยิง ซึ่งกระสุนเนี่ยก็ได้พลาดเป้าไปนะครับ นัดแรกเนี่ยเฉี่ยวหูไป นัดสองนัดสามเนี่ยออกด้านข้างหมดเลย จึงทำให้เขารอดมาได้ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ยิงเนี่ย และทรัมป์เนี่ยกำลังพูดอยู่ บอดี้การ์ดของทรัมป์เนี่ยก็กำลังทำหน้าที่ของเขานะครับ โดยการอารักขาทรัมป์ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าบอดี้การ์ดเนี่ยเงยหัวขึ้นมาเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ยิงแล้ว บอดี้การ์ดของทรัมป์เนี่ยก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับ โดยการวิสามัญมือปืนไปเลย จึงทำให้ไม่เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้นะครับ และนี่ก็คือโทมัส แมทธิว ครูก มือปืนผู้ก่อเหตุนะครับ โทมัสเนี่ยอายุเพิ่งได้แค่ ยี่สิบ ปีเองนะครับ เพิ่งเรียนจบจากโรงเรียน high school และได้เข้าทำงานที่บ้านพักคนชราแถวนั้นนะครับ ส่วนสาเหตุการลอบสังหารเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะครับ แม้แต่คุณพ่อของเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลูกชายเขาเนี่ยจะทำเรื่องนี้ไปทำไม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ